เชาวน์ปัญญาทั้ง 8 ด้านค่ะ ก็ทำให้รู้ว่าเชาวน์ปัญญาด้านไหนที่เหมาะกับเราค่ะ แล้วก็ ภาวะผู้นำชายหญิงทำให้รู้ว่า ทั้งชายและหญิงก็มีสิทธิเท่าเทียมกัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถเป็นผู้นำได้เหมือนกันค่ะ
ก็คือการหาอาหารพื้นบ้าน ทำให้หนูได้รู้ว่าที่นี่หา แบบ ทำยังไงถึงจะได้ ต้องมีสมาธิแล้วก็มีความอดทนต่อแดด
แล้วก็หาอาหารพื้นบ้านค่ะชอบ ประทับใจแบบครอบครัวพี่ก๊อฟค่ะเห็นเด็กมาอย่างนี้แล้วก็บอกว่าอย่าไปเล่นน้ำตรงนั้นนะน้ำมันลึกระวังจะ จมน้ำแล้วก็พาพายเรือหาหอยหากุ้งค่ะแล้วก็พอตกเย็นก็ได้นั่งเรือแล้วแบบรู้สึกว่าธรรมชาติสวยมากค่ะ
ของหนูชอบหาอาหารพื้นบ้านนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ไปหาอาหารเองทำให้เรารู้จักคุณค่าของอาหารมากขึ้นค่ะ